ต่อมา Explode Explode คือการระเบิดครับ Explode จะใช้กับบล็อก ใช้กับกรุ๊ปไม่ได้นะกรุ๊ปก็คือการทำวัตถุให้เป็นกลุ่ม บล็อกก็คือบล็อกนะบล็อกก็คือการประกอบจากเส้นหลายๆอย่าง กลายเป็นวัตถุหนึ่งชิ้น แล้วบล็อกสามารถเอาไปใช้กับหลายๆไฟล์ได้ แต่กรุ๊ปเนี่ยมันจะเป็นกรุ๊ปในไฟล์นี้ คุณจะหยิบกรุ๊ปนี้ไปใช้กับไฟล์อื่นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรุ๊ปคุณต้องใช้วิธีการระเบิดกรุ๊ปนะแต่ถ้าเป็นบล็อกคุณใช้คำสั่ง explode ได้ ตอนนี้คือคำสั่ง explode เนาะ เพราะฉะนั้น explode คือตัวนี้ เหมือนกับประทัดเลยนะผมผมชอบเรียกว่าคำสั่งระเบิด ก็คือหมายความว่า ถ้าคุณลองคลิกตัวตัวฝั่งซ้ายมือเนี่ยเนาะ ซ้ายมือเนี่ยเขาทำเป็นบล็อกเอาไว้ เวลาคุณคลิกบนตัวนี้มันติดหมดเห็นไหมเนี่ยคือกลุ่มบล็อก กลุ่มบล็อกอยู่เขาทำเป็นบล็อกเอาไว้นะวิธีทำทำอย่างไร เดี๋ยวจะสอนอีกที ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียนเรื่องของบล็อก นี่การเคลียร์บล็อกอยู่ตรงนี้ การสร้างบล็อกเนาะตอนนี้เราไม่สร้างแต่เราระเบิดก่อน ระเบิดตุ้ม เกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมชิ้นส่วนพวกนี้ชิ้นแตกแตกย่อยออกมาละ สามารถลบได้ตะกี้ไม่ได้นะตะกี้ถ้าลบก็คือลบทั้งชิ้นเลยเนี่ยก็คือเราไปแตกให้มันกลายเป็นชิ้นย่อยๆออกไป แต่ตอนนี้เป็นกรุ๊ปอยู่คุณมาระเบิดบล็อกไม่ได้ ยังเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมคลิกไปแล้วก็ยังเป็นเป็นชิ้นงานเดิมเนี่ยชิ้นงานชิ้นเดิม ระเบิดไม่ได้ ต้องไปใช้วิธีการอื่น เพื่อจะแยกกรุ๊ปออกมา แต่ระเบิดตัวนี้จะใช้กับ Explode ตัวนี้จะใช้กับบล็อก หรือเอาไปใช้กับพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้ นี่ ผมมีสี่เหลี่ยมอยู่ ผมอยากจะลบด้านนี้ทิ้ง ถ้าคุณจะลบด้านนี้ทิ้ง คุณจะลบไม่ได้ ถูกไหมเพราะมันคือชิ้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณระเบิดมันก่อน ตุ่ม เสร็จแล้วคุณจะลบด้านนี้ทิ้งได้ละนะมีปัญหาหายไปละเห็นไหมก็คือต้องระเบิดมันก่อนเพราะฉะนั้นคำคำสั่งระเบิดเอามาใช้กับพวกวัตถุพวกนี้ที่มันมีการรวมกลุ่มกัน อยากแตกกระจายออกมัน ก็สามารถระเบิดได้ เหมือนกับตัว mirror ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่ครูบอกว่ามันทำเป็นบล็อกไว้อะก็คือพวกเนี้ย แล้วมันล็อกเอาไว้ใช่ไหมเพราะนั้นผมคลายล็อกก่อน ผมคลายล็อกนะเห็นไหมพอคลายล็อกปุ๊บสีมันเด่นขึ้นมา ผมคลิกซ้ำอีกที มันก็ยังเป็นบล็อกอยู่ เพราะนั้นผมอยากระเบิด ผมระเบิดตุ้มเลย พอระเบิดตุ้มปุ๊บ คลิกซ้ำลงไปอีกทีสิเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นเส้นที่แตกออกจากกัน เนี่ยเห็นไหมผมลบได้ละ ผมลบเป็นบางชิ้นได้ละ อันนี้อาจจะโดนล็อกล็อกรวมมาอยู่ ต้องไปปลดล็อกทั้งหมดก่อน อ่า layer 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 อ่าอยู่ตรงนี้ ถ้าอย่างเงี้ยได้ละ ผมไปปลดบล็อกมาละ แล้วก็เลือกเฉพาะราวบันได แล้วก็ลบมัน เห็นไหม เนี่ย ตะกี้มันลบไม่ได้ หนึ่งมันเป็นบล็อก สองมันโดนล็อก นะครับ เพราะนั้นเราจะทำไงให้มัน หายไป หรือเราจะแก้ไขมัน แล้วก็ระเบิดบล็อกออกมา แล้วเราก็ปลดล็อก layer อันนี้คือคำสั่งของ Explode นะครับ Explode เอาไว้ใช้ในการระเบิด แยกชิ้นส่วนของชิ้นงานนะครับ